สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ เราไปติดตามยอดวิว ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ข้อมูลวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงนี้ ลุงพลป้าแตน ได้จัดกิจกรรมดีๆหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวลองไปติดตามกันดูนะครับว่ากิจกรรมมีอะไรบ้าง เป็นกิจกรรม ในช่วงหน้าหนาวนะครับ ซึ่งเป็นแนวคิดที่ดีมากเลยสำหรับช่วงนี้ อากาศ อุณหภูมิ เย็นลงมาก สำหรับใครหลายๆคน ที่บ่นกันว่าหนาว จนไม่อาบน้ำกัน ครับไปติดตามเลยครับสำหรับคลิปแรก เช้าๆกับลุงพล ยอดวิว สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครั้ง ยอดไลค์ เจ็ดพันสี่ร้อย ไลค์ คลิปต่อมา มอบผ้าห่ม ปูเข็ม แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนโอม ยอดวิว สองหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบเก้า ครั้ง ยอดไลค์ สามพันเก้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ลุยมอบผู้สูงอายุต่อ ยอดวิว หกพันสิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ไลค์ คลิปต่อมา เริ่มงานสนทนา ยอดวิว สี่หมื่นเก้าร้อยสิบหก ครั้ง ยอดไลค์ หกพัน ไลค์ คลิปต่อมา เบิกมาจ่ายไป แฮชแท็กลุงพลป้าแตน แฮชแท็กมนโอม ยอดวิว สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ ครั้ง ยอดไลค์ เก้าร้อยยี่สิบสาม ไลค์ คลิปต่อมา ขอบคุณครับผม แฮชแท็กชอบตัวนี้ แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนโอม ยอดวิว หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ครั้ง ยอดไลค์ สามพันสามร้อย ไลค์ คลิปต่อมา คุยกับน้ำมนต์ แฮชแท็กลุงพล แฮชแท็กป้าแตน ยอดวิว ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง ครั้ง ยอดไลค์ หกพันเจ็ดร้อย ไลค์ ครับสำหรับช่วงนี้นะครับ กิจกรรมดีๆหลายอย่างเกิดขึ้น ในหมู่บ้านกกอก นำโดยลุงพลป้าแตน พร้อมเหล่ายูทูบเบอร์ ได้นำผ้าห่ม กันหนาว ไปแจกกับผู้สูงอายุในหมู่บ้าน ครับก็เข้ากับบรรยากาศเป็นอย่างดี สำหรับสิ่งดีๆเหล่านี้ การมอบผ้าห่ม ให้กับผู้สูงวัย ก็เป็นสร้างความห่วงใยและให้ความอบอุ่น กับผู้แก่ผู้เฒ่าในยามฤดูหนาว ก็เป็นการร่วมสร้าง กุศลผลบุญ สำหรับผู้ที่ขาดแคลน ในเรื่องของผ้าห่มกันหนาว และผู้จัดกิจกรรม ก็ได้มีส่วนในการ ออกกำลังกายไปด้วยในตัว ครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่ ก็จะเห็นได้ว่าช่วงนี้ กระแสความนิยม ของลุงพลป้าแตนเป็นเช่นไร ก็มีการ อัปเดตคลิป นำเรื่องราวต่างๆเสนอต่อเพื่อนๆ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ ตามที่ป้าแตนมีเวลา บันทึกคลิป ไลฟ์สด เพื่อจะให้ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามได้รับชม การดำเนินชีวิต การทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อชุมชน และอีกหลายๆอย่าง ครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ดีมากๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ